ลงใจเลื่อน เราถ่ายวิดีโอ แล้วเจ๊ก็มานี่วิดีโอ รับแสงในประตูสวรรค์
ดำเลยอ่ะไม่เห็นหน้า
โอ้โห
ใหญ่มาก
ก่อนมัน หินตกไงเจ๊ ประวัติศาสตร์นะคือหินหินหินมันตกหินมันร่วง หินมันร่วง แต่คือหินมันร่วง ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ จางเจียเจี้ยณประตูสวรรค์
ประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์
เจ๊จะลงเจ๊จะลงนรกหรือไปสวรรค์
ขึ้นสวรรค์
งั้นเดินไปเลยไป
ขึ้นเหรอเดินขึ้นเลยนะ
ผมไม่ เออ
ตายไปดิ ถึงข้างบนนะตกนรก
เออ ดูสิเนี่ย
เออตกนรกเลย
นี่มายืนตรงกลางนี่
เก็บหมดเก็บหมด โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองกดไลค์หน่อยกดไลค์หนึ่งสอง
เย้
เย้หน่อยเย้หน่อย เรียบร้อยค่ะไป ไปค่ะ
โอเคครับออกจากประตูสวรรค์ ประตูสวรรค์แล้วจะเดินลงข้างล่าง โอ้
ที่ไปดู
เดี๋ยวเจอกันที่ลิฟต์ เดี๋ยวเจอกันที่ลิฟต์
แต่ว่าขับบุกสองบ้าน ไม่งั้นงอแงนี่ไม่ เด็กทีมนี้ไม่งอแง
คุณวินัยพรุ่งนี้อวตารสูงกว่านี้ไหม
เตี้ยกว่านี้
เตี้ยกว่านี้เหรอ
ใช่แล้วห้าน้ำทะเลห้าหกร้อยเมตรอวตาร
อ๋อ
นี่พันห้าร้อยสิบแปดเมตร
อ๋อมันหนาวไหม
ไม่หนาวไม่หนาว
โอเค
ไม่หนาวนะ
ไม่หนาวนะ
อย่าหลอกกันนะ
<laughs> ไม่หนาววันนี้หนาว
แล้วแล้วเราก็จะมาถึงกระเช้ากลับแล้ว
จะลงแล้ว
อ่าตรงนี้ตรงที่โลโก้เนี่ยเนี่ยเหมือนหงส์อ่ะเหมือนตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็คือฝรั่งเศสนะผู้หญิงนะคือจาก ตรงนั้นกระโดดลงมาก็ชน
อ๋อเหรอ
ซึ่งต้องต้องโลโก้อยู่ไว้อะเขาเขาบอกมีชื่อของผู้หญิงคนนั้น
แล้วเขารอดไหม
ใช่
ตาย
ใช่ใส่ชุดขังเขาอะ
ตายตรงนั้นเหรอ
ตรงนี้ใช่แล้วก็ปิงน่าจะไม่มีล้มน่าจะอะไรทำผิด ชนตรงนั้นน่ะจริงๆมันจากข้างบน
อืม
แต่โลโก้ตรงนั้น ใช่ ใช่เล่นเล่นชุดเหมือนขังเขาอย่างนั้นนะปิง ถ้าบอกว่าใช่ มีจะไม่ได้มีไหน ต้องว่าจำไว้คนนั้น
ก่อนลงไปเช้า ถ้ำ ประตูสวรรค์เราจะลงมานี้ ไม่จะ รอสมาชิกแป๊บนึง
ใช่ไม่ต้องถ่ายแล้ว
เก้าสิบองศา ใช้ใช้กล้องดีกว่า
ถ่ายถ่าย
อยากดูนะ
จะถ่ายป่ะ ไม่ถ่ายอ่ะ
ใช่ครับ เออ สีเนี่ยก็ค่อยๆ
ก็มีความ
จีนเขา จีนเขาเทคโนโลยีสุดยอด
นะอะไรให้บอกนะนี่ก็ยี่ห้อจริงนะ เขาเขียนนะผลิต河北อ่ะมณฑล河北
ทั่วเรา
需要乘坐景区摆渡车下车的游客，请往蓝色房子左边走，进棚子。需要乘坐景区摆渡车下车的游客，请往蓝色房子左边走，进棚子排队。
อืม ออกจาก อืม อืม
我操，花四十钱的，机票都，妈，光机票也不止。对呀。
พิพิธภัณฑ์หิน เขาเป็นหินทรายใช่ไหมเจ๊
เออภาพวาดหินทราย
อ่าเขาบอกพิพิธภัณฑ์หินใช่ไหม
เพราะว่าชอบภาพวาดหินทราย
พ่อหินทรายนะ
สวยปะ
ใช่
เอาเขาวาดยังไงเป็นหินน่ะ
เออใส่ใส่เนี่ยสวยเจ๊นะ
ภาพวาดยังไงเป็นหินเนี่ย
เนี่ยสวย
สวยอ่ะ
สวยสวย โอเคนะครับก่อน